กระผมร้อยตรีกิตติศักดิ์พิรามวิทยวัฒน์เป็นนายทหารเวรประจำกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 5 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
กระผมพันโทพรสุวัสดิ์แก้วสวัสดิ์
กระผมครับ
พอดีนัดทหารใหม่พอดีว่าพาทหารไปช่วยงานแล้วก็ตกหลังคาที่นี่ ตกหลังคาไปช่วยงาน
หมดตุ้ม ยกอก อึ๊บ สวัสดี ฝึกทหารใหม่ ตั้ง
นะครับเพื่อที่จะได้มาพบปะได้พูดคุย และทำความเข้าใจกับ ทหารใหม่แล้วก็ครูฝึก
68 นายครับ
68 นายเป็นภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนบ้างจริงเสียงจริง เป็นห่วงมาเยี่ยมพวกเราให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ นะครับ ใคร ผู้คนไม่เคยสัมผัส ในค่ายทหารเลยทหาร ของ กองพันทหารปืนใหญ่ที่5กองเกินนะจนมาเป็นทหารเกณฑ์และสิ่งแรกคือได้เพื่อนแล้ว สิ่งถัดมา หลังจากเข้ามาที่หนึ่ง เวลาพวกเราได้มาแล้ว ได้คือ ทำงานเวลาร่วมกันตื่นเช้ามาร่วมกันเวลาต้องตื่นกี่โมง นะแรกๆเนี่ยไม่มีอะไรก็ไม่ทำยังไม่ทำอะไรเลย นะฝึกก็เริ่มใจเลยเรา วิ่งออก วันนี้เป็นยังไง ท่าวุธทำอย่างไร ปืนของกองพันนี้ปืนเป็นปืนที่ดีด้วยคุณภาพดีด้วย ถ้าจะไม่ผิดชนะเราหาลาบอีก นะในของคนทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดที่นี่ได้ที่หนึ่ง ไม่ด้อยกว่าฐานราบแน่นอน นะและสิ่งต่างๆพวกนี้แต่พวกเราก็ฝึกไปฝึกไปจนครบ10 สัปดาห์เนี่ย นะเรื่องการฝึก ไม่ว่าจะสนามที่ไหนก็ตามมีออกสนามที่แรกที่ศึกษาการฝึก10 สัปดาห์เสร็จก็เราขึ้นของร้อย บางคน เรามาเป็นทหาร รักในเพื่อนรักในผู้ชา ของครอบครัวควรจะมีด้วย นะครับก็ขอฝากก็จะพูดถึงเรื่องการฝึกการอะไรเนี่ย ผมจะพูดให้น้อยที่สุดเรื่องการฝึกเพราะรู้อยู่แล้วว่าเราจะได้อะไร นะอย่างที่ผมไม่ตั้งตัวได้เลยแบบไม่ตั้งใจ เราจะเยี่ยมสัปดาห์หน้าเหรอ
ครับสัปดาห์หน้าครับ
โอเคไม่เป็นไรตั้งลงครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะพบญาตินะในอีกไม่กี่วัน นะทุกแล้วเราต้องดูให้ดีฝากดู สิ่งไหนที่เราเคยทำในก่อนเข้ามาเช่นดื้อ ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตก็มี ใครเดือดร้อน พวกเราเสพยาจนเสียชีวิตไม่มีท่าพวกนี้ท่าพระทานไม่มี วิ่งมาผบ.เพิ่งรับการฝึกนี่แหละฝึกตามแบบท่าพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ที่พวกเราฝึกอยู่เนี่ย มีทหารต้นแบบมาสาธิตให้กับหน่วยต่างๆในกองทัพภาคที่ 4ทั้งหมด ผู้พันได้ไปดูผู้ฝึกได้ไปดู พวกเราจะภูมิใจ ท่าฝึกต่างๆพวกนี้เป็นท่าพระราชทานที่ในหลวงรัชกาลที่ 10ทรงพระราชทาน ให้กับทหารต้นแบบมาฝึกกับเราที่นี่ ท่านต้องการฝึกให้พวกเราเป็นคนเข้มแข็งมีระเบียบวินัย อย่างมาก นั่นคือพระองค์ท่านทรงเห็น นะพระองค์ท่านทรงเห็น การเป็นทหารของพวกเราเพราะนั้นจงภูมิใจ นะท่าพระราชทานพวกนี้ มีมาไม่นานนี่เอง นรวีนั่งลงไม่เป็นไรนรวีนั่งครับ นะ บ้านอยู่ไหน
อยู่พัทลุงครับ
ออกวัดพัทลุงเลย หุ่นดีเลย
ครับ
นั่งลง
ขอบคุณครับ
ครูนี่ผู้ช่วยครูใช่ไหม นั่งช่วยครูนะช่วยครูนะอย่างที่ผบ.ได้บอกแล้วก็ดูให้ดีนะช่วยกัน เขาคือน้องเราผมในฐานะผู้บัญชาการกองพลทหารที่ 5 นะครับดูแล หน่วยทหารในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนทั้งหมดนะครับก็ตั้งใจจะมาเยี่ยมหน่วยฝึกซึ่งหน่วยฝึกทหารใหม่ของ กองพลทหารทั้งหมดเนี่ยนะครับมาอยู่ในความดูแลที่ผมดูแลเนี่ยมีเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เวลาผมก็มีจำกัดนะครับเลยหาจังหวะโอกาสเนี่ยที่มาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจอย่างที่ผมชี้แจงทหารใหม่ไปแล้วว่าตัวผมมาเนี่ยผมจะไม่มาคุยเรื่องการฝึก จะมามอบนโยบายในความเป็นอยู่ในความที่จะปรับตัวจากพลเรือนให้เข้ามาเป็นทหาร ซึ่งเรื่องการฝึกเนี่ยเรามีผู้การผู้พันคอยดูแลอยู่แล้วซึ่งมีมาตรฐานอยู่แล้วซึ่งในการฝึกต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งให้กับน้องๆว่า การฝึกเนี่ยคือข้าพระราชทานที่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ทรงพระราชทาน ให้ฐานต้นแบบของพระองค์ท่านมาทำการฝึกกับครูฝึกทุกคนที่อยู่ในกองทัพภาค 4ทั้งหมด เพื่อที่จะขยายรูปแบบการฝึกต่างๆ ออกมาให้เป็นเหมือน แบบเดียวกันของกองทัพบกทั้งหมดเลยนะครับในวันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้ผมจึงได้มาเยี่ยมของทหารปืนใหญ่ในที่นี่ด้วย ซึ่งก็จะไล่เยี่ยมไปเรื่อยนะครับในช่วงเวลาที่มีการฝึกทหารใหม่ใน 10 สัปดาห์นี้จะพยายามเยี่ยมให้ได้ครบทุกหน่วยครับ
ท่านเน้นนโยบายอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
คือนโยบายของผมก็คือ เรายึดถือนโยบายของกองทัพบกก่อนว่าในการฝึกต้องมีความเข้มแข็ง นะครับนโยบายของผู้บัญชาการบกแม่ทัพภาค 4แล้วของผมเนี่ยนะครับการฝึกนั้นจะต้องลักษณะท่าทางทหารที่ดี นะครับ ฝึกจากเบาไปหาหนักนะครับ ฝึกแล้วให้เขานำไปใช้ นะครับ ไม่ใช่ฝึกแล้วก็ ใครไม่ได้ก็ต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะอย่าลืมว่าทหารที่มานั้นหลากหลาย ครอบครัวหลากหลายความรู้ เพราะนั้นบางคนก็ฝึกได้เร็ว บางคนก็ฝึกช้า เพราะนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยไป สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เมื่อทั้งหมดจบการฝึก10 สัปดาห์แล้ว จะต้องออกมาเป็นทหารที่ดีของกองทัพบก เป็นทหารที่ดีของพระราชา แล้วก็เราจะต้องดูแลสวัสดิการสวัสดิภาพของครอบครัวกำลังพลพลทหารทั้งหมดทุกคนในกองทัพบกในกองทัพสี่ให้มากที่สุดครับ